โอเคนะผมวันนี้พบกับผม Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผม ตอนนี้ผมก็ลงแรงค์จัดอันดับ 4v4 นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ 41 ดาวใช่ปะวะ 41 หรือ 42 ดาวก็ไม่รู้นะครับผม จำไม่ได้ โอเคครับตอนนี้เราก็เพิ่งเริ่มเกมมานะครับผม เฮ้ย เริ่มเกมมาก็ใส่กันเลยนะครับ ดาวหนึ่ง ตอนนี้เพื่อนเราเอาเป็นตัวหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราอ้อมซ้ายไปดีกว่าซ้ายไม่น่ามีนะ เฮ้ย โหเพื่อนหิวไหมเพื่อนหิวไงวิ่งเก็บไปดอก ใจเย็นนะดาวไป2คนละ คนหนึ่งนี่มาคนหนึ่งชุบก็ได้ ตอนนี้เราก็ยิงดาวไปตัวหนึ่งแล้วนะครับผม ซ้ำซ้ำซ้ำ ให้เม็ดเดียวพอ เฮ้ยมีตัวหนึ่งข้างหน้า โผล่มา เขาเล่นเหลี่ยมเสานะเราไปวัดเดี๋ยวเราโดนหัวแตก มา นี่ไงแดงๆมีตัวหนึ่งในบ้านนะครับผม ครับ
Double kill.
เฮ้ย โอ้โหผมคงจะสโคปยิงหัวซะหน่อยโอ้โห เพื่อนไม่เอาคาตานะฟันนะเพื่อนเอ้า โอ้โหเพื่อนไม่เอาคาตานะฟันวะ จะยิงอย่างเดียวเลยว่ะผมตายเลยไม่เป็นไรนะครับผม ได้มา2คิว
Hooray! That was fast!
เกมนี้เล่นนี้ดีกว่า นะ ไอ้บอลไม่ต้อง ขอปืนกระบอกเดียวพอ เดี๋ยวเราอ้อมขวาไปนะครับผมด้านนี้ มีใครชอบอ้อมเหมือนผมไหมด้านเนี้ยคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับผม ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่เห็นก็คือรอดถ้าฝั่งตรงข้ามเห็นก็คือตายเลยเหมือนขังตัวเองตายอ่ะ ถ้าอ้อมมาฝั่งเนี้ย แต่ถ้าเราขึ้นแท่นได้คือว่าเรายิงฟรีเลยนะครับผม ต้องดูคนดีๆนะ ไม่น่ามีนะผมเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นแท่นกันเลย นี่ครับผมถ้าผมพาไปยิงคนมันต้องมีแน่นอนตรงเนี้ย นี่ไงเห็นแล้วตัวหนึ่ง หัวแตกดาว จะดาว ดาวสอง นี่นะครับผมข้อดีของมัน
Blood.
ถ้าเราวิ่งขึ้นแท่นได้คือเรายิงฟรีอ่ะ หาคนต่อ ทำตัวนี้ก่อนนะครับผม
Kill.
อยู่กับเพื่อนตัวหนึ่งนะ โห3-1ไอ้ตรงนู้น เฮ้ย มีตัวข้างหลังผม ข้างหน้าครับผม หัวแตก โหให้แดงๆอ่ะ เอ้า ตัวท้ายนะ เดี๋ยวผมเก็บ4เลยแล้วกัน ใจเย็นเพื่อนผมเอง นี่ไง เอส เอาเกินไว้โลเพ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม
Just like me.
เดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผม ผมเรียนจบม.6 ปุ๊บ ผมก็จะกลับมาทำคลิปลง YouTube จริงๆจังแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามไปด้วยนะครับผม ในวันที่2ผมก็ปัดฉิมนะ โอเคครับผม ด่านนี้ผมอ้อมซ้ายไป ใครจะเล่นเหมือนผมก็ได้นะ แต่เสียงเลยนะครับผมเล่นเหมือนผม ถ้าด่านนี้เราอ้อมมาเจอกันเหมือนเดิมอะ เรา ก็จะได้เปรียบอยู่ แต่ว่าผมไม่ค่อยสแนปซ้าย ผมถนัดสแนปขวา เนี่ยระวังหลังคาขวามือไปนะ หลังคาไม้เนี่ย ถ้าอ้อมมานะ แต่อันนี้เขาไม่มาดักนะครับผม เฮ้ย เพื่อนเอาดาวไปตัวหนึ่งแล้วว่ะ ดาว อุ้ยให้แดงๆเลยว่ะ เอา นี่ไง แดงๆ แดงพอไหม
Double kill.
แดงทุกเม็ดอะ ให้ตัวท้ายในตรงรถ เดี๋ยวรอเขาวิ่งออกมานะ เขาไม่เห็นเราหรอก นี่ไง
Triple kill.
ชาร์จใครมาไม่รู้ เม็ดเดียวเลย triple kill เฮ้ย 3-0 แล้วว่ะ
Hooray! That was fast.
เอาเกินมา
Like me.
เราอ่อนให้เขาดีไหม เดี๋ยวเกมมันจะไม่สูสี ตอนนี้ผมก็มากับ สุดที่รักผมนะครับผม ชื่อของผมเลยโลเพ เดี๋ยวเราอ้อมซ้ายนะด่านนี้ เล่นอ้อมๆเอานะครับผม เราจะได้ยิงฟรีนะ ถ้ามีคนมาดักเราก็ต้องใช้ฝีมือเรานะครับผม 1-1 ก็ต้องงัด skill play ของตัวเองออกมานะ ถ้ามีคนมาดัก อุ้ย เต็มเลยฝั่งนี้ 3 ตัวเลย นี่ไง แดงๆ เฮ้ย ยิงไม่โดน เฮ้ย ใครยิงผมวะ เอ้า โอ้โห ข้างบนมีตัว ไอ้ห่าเอ้ย สู้ๆนะครับผมตอนนี้เขา1-1กับแฟนผมอยู่นะ มาดูว่าผู้ชายกับผู้หญิง จะสู้ได้ไหมนะ แต่อันนี้เขาเพิ่งกลับมาเล่นวันแรกนะครับผม ปกติรหัสนั้นผมจะเป็นคนเล่นนะถ้าคนดูติดตามผมจริงนะจะเห็นชื่อแล้วนะที่ผมเล่น อันนี้เขาเพิ่งกลับมาเล่นวันแรกเลย ใน 2-3 เดือนอะ มาดูว่าเขาจะเฮ้ยข้างหน้ามีตัว นี่ไง โอ้โหแฟนผมเองครับคนนี้
Double kill.
1-1แล้วนะครับผม นี่ไงตั้งกระบอกไป ครับ เหมือนเขาจะโดดขึ้นข้างบนนะไอตัวนั้นอะได้ยินเสียงเท้าอยู่ วงอยู่ฝั่งโน้นนะ มาละ เอาตั้งไว้ไม่ติดอ๋อไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวไอ้นี่เจอผมแน่เกมหน้ารอดู เดี๋ยวเกมนี้ผมเอาสุดด้วย
That was
เกมเมื่อกี้ผมอ่อนให้นะครับผม แต่เป็นสูตรนะเกมเมื่อกี้ โอ้บ้านผมลมพัดอย่างแรง คนดูมีใครอยู่โคราชเป็นผมไหมนะครับผมตอนนี้ผมอยู่นครราชสีมานะ ลมอย่างแรงเลย ตอนอากาศเช้าๆเนี่ยโคตรหนาว โอเคครับผมตอนนี้เราก็เริ่มเกมที่5แล้วนะ ปิดเกมแล้วกันเกมนี้ เดี๋ยวผมชาร์จเลยเกมเนี้ย ซื้อซองควงมานี้ตัวนี้หลุดเหรอวะเขากดออกเหรอ เฮ้ยเพื่อนได้คิว โอ้โหดูดิ ผมโหดเกินไง10 คิวคนเดียวไงเขากดออกเลย ข้างหน้าเรามีตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมวิ่งอ้อมไปปาระเบิดฝั่งนู้นดีกว่า เขาจะอยู่ในรูเนี่ยข้างหลังเนี่ย นี่ออกมาแล้ว จะดาวนะเกมเนี่ย ดาวหนึ่ง ดาวสองมาดี ชาร์จตึงๆสไตล์ Roleplay Gaming โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม มาดูนะครับว่าเราจะขึ้นกี่ดาว MVP เป็นใครไม่ได้นะครับผมนอกจากโลเพนะเกมนี้เอาเกินโลเพร่างทอง เอา39 ดาวขึ้น40 ดาว